กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าจะเอาพระรวมที่ต่อไม่โดนนะครับ แล้วก็ที่ยังไม่ไปนะครับ ที่ที่ยังอยู่นะครับ ที่ที่ต่อส่วนใหญ่เนี่ยพระมีต่อราคาแทบทุกองค์นะครับ ต่อแทบทุกองค์นะครับ แต่ราคาผมไปไม่ได้นะครับ ผมไปไม่ได้นะครับ ก็เลยนะครับ ที่นี่บางส่วนนี่บางส่วนนะครับ นี่บางส่วนนะครับที่อยู่กับผมนะครับนะครับ ผมเลยเอามารวมนะครับ แล้วก็มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับมาให้ดูกัน อันนี้อาจจะบางองค์อาจจะไม่ได้แกะนะครับ อาจจะไม่ได้แกะนะครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูแล้วก็เผื่อมีท่านใดยังไม่เห็นคลิปนะครับ หรือท่านใดที่ชมไปแล้วใครที่ยังไม่ชมก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ผมมีรูปส่งให้นะครับ อันนี้รูปส่งให้นะครับ แต่บางองค์ผมอาจจะไม่ได้แกะนะครับ เพราะว่าพระส่วนใหญ่จะเลี่ยมทองนะครับนะครับ ส่วนใหญ่จะเลี่ยมทองอาจจะมีตลับมั่งนะ แต่อาจจะไม่แกะนะครับ ผมไม่แกะนะครับ ผมไม่แกะนะ เอามาเริ่มกันที่มีด มีดนี่มีด มีดหลวงพ่อเดิม มีดหลวงพ่อเดิมครับ แท้ดูง่ายครับ เป็นมีดนะครับ เป็นมีดนี่ดูแหนนะครับ ดูแหนครับ ดูแหนนะครับนะครับ องค์นี้เล่มนี้ก็มีต่อราคามานะครับ แต่ไม่โดนจริงๆนะครับ มีมีราคา ผมบอกเลยว่าทุกชิ้นมีราคาหมดแทบทุกองค์นะครับ แต่ไปไม่ได้นะครับนะนะครับ จริงๆแล้วอ่ะนะผมบอกเลยว่าราคาเนี่ย ผมไม่ได้เปิดเต็มราคานะนะครับนะนะครับ นี่อ่ะเมื่อมีท่านใดชื่นชอบทักทาย แอดไลน์เข้ามาครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ อย่างที่บอกนะครับ ขอคนพร้อมปิดนะครับผมมีภาพเพิ่มเติมให้นะครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบและอยากอยากจะชมภาพเพิ่มเติมนะครับ ชมภาพเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้ามาทักทายเข้ามาได้นะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ นี่เป็นบางส่วนนะครับ บางส่วนนะบางส่วนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชม <coughs> ต่อเลย อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กนะครับ จอบเล็กนี่นะครับ พร้อมตลับทองหนึ่งใบนี่พร้อมตลับนะครับ งานแปดสิบนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แปด แปดสิบ แปดสิบขึ้นนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเป็นตลับนะครับเผื่อมีท่านใดอยากได้นะครับนะครับ มีต่อมาเหมือนกันองค์นี้นะ แต่ราคาไม่โดนนะครับ โอเคนะครับอ่ะมาต่อเลยนะครับ อาจจะไปเร็วนิดนึง แต่ใครชอบองค์ไหนนะครับผมมีราคาให้ อันนี้เป็น หลวงปู่ศุขนะครับตัดชิดเล็กนะครับ พร้อมนะครับตลับ ตลับฝังเพชรแท้อันนี้เพชรแท้นะ ฝังเพชรแท้นะครับนี่ นะครับมีเพื่อมีท่านใดชื่นชอบ ตลับนะครับหนักประมาณสิบ สิบเอ็ดกรัมนะครับสิบเอ็ดกรัมนะครับ ใบนี้ต้องมีสี่หมื่น สี่หมื่นห้านะครับนะ เฉพาะตลับอย่างเดียวนะ นะครับตลับฝังเพชร นะครับ นี่ใครอยากดูนะครับ ดูพระได้นะครับโอเค อ่า อ่านี่เหรียญนี้นะครับก็อยู่กับผมนานแล้วครับนะ นะมีราคาหมดนะครับนี่ นะครับองค์นี้ผม ใช้บ้างนะครับแล้วก็ เนี่ยอยู่มานานนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขับเท่านะครับ รุ่นแรกครับสองสี่หกหก นะครับ นะครับในนะครับ เลี่ยม นะครับ อย่างที่บอกนะครับเป็นพระส่วนใหญ่จะเลี่ยม นะครับอ่ะ มาต่อเลยนะครับอันนี้เป็น ตลับทองนะครับเป็นเหรียญ ทองคำนะครับ เหรียญทองคำนะครับ นะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ สองสี่หกศูนย์ เป็นเนื้อทองคำนะครับ พร้อมตลับหนึ่งใบนะครับ นี่ครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนี่ทักแอดไลน์ผมเข้ามานะครับ แอดไลน์ผมเข้ามานะครับ นะนี่ ผมเปิดราคากันเองนะ ผมบอกให้นะครับมีราคาหมดนะครับอันนี้ มีต่อมาไม่โดนนะครับผมบอกเลยว่า บางสิ่งบางอย่างผมซื้อมาแพงเนี่ย มันไปไม่ได้ผมก็ไม่ได้ขาย นะครับไปไม่ได้ผมก็ไม่ได้ขาย นะครับ นี่นะครับ อ่าเป็นเนื้อทองคำอ่าโอเค นะครับ อาจจะไม่ได้แกะนะครับมีท่านใดชื่นชอบก็ทักทายเข้ามาอ่านี้เป็น นะครับ นะครับอันนี้เป็น อ่า กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชร นะครับ กำแพงเพชรนะ นางพญานะครับนางพญา อ่าไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่กำแพงเพชรอันนี้เป็นไอ้นี่ นะ นางพญานะครับ นะครับพิษณุโลกนี่ เป็นนางนะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้พร้อมตลับทองหนึ่งใบนะครับ พร้อมตลับนะครับหนึ่งใบ ครับดูให้ชอบไม่ใช่นะครับ แล้วทักมานะครับ มาต่อเลยครับนะทุกองค์เนี่ยมีราคาแทบหมดนะครับนี่เอามาให้ชมกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นพิมพ์ บี นะครับพิมพ์ บี นะ นี่เลี่ยมเดิมๆนี่นะครับ นี่เลี่ยมทองหนาๆนะครับ เฉพาะทองเดียวก็ต้องมี เกือบสองหมื่นนะเกือบสองหมื่น นี่ นะครับ ใครอยากได้นะครับทักทายแอดไลน์เข้ามานะครับ เผื่อมีใครชื่นชอบนะครับนี่ โอเคนะครับ อ่ะนี่องค์นี้ผมโหไฟจะได้มานะครับเป็นอ่าพิมพ์สองอุ เนื้อตะกั่วนะครับ นะครับดูง่ายๆเลยครับนะ ถ้าอยู่ในมือเซียนเนี่ยองค์นี้ต้องมีต้องมีแสนแสนห้าถึงสองแสน นะครับ พระแท้ดูง่ายๆนะครับองค์นี้พระแท้ดูง่ายจริง นะครับนะ นี่ครับ ไปไม่ได้ผมก็ไว้ใช้นะครับ นะ มีต่อค่อนข้างเยอะมากองค์นี้นะ มีต่อเยอะมากนะครับ อ่า องค์นี้ผมเปิดไว้แสนสองนะผมเอาแสนสอง นะครับ หาดูง่ายครับประกันแท้ให้เลย องค์นี้นะ ครับเอาแสนสองนะครับถ้าอยู่ในมือเซียนเนี่ยต้องมีแสนสองแสนอัพ ครับนะ นี่ นะครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับ <coughs> อ่ะมาดูต่อเลยครับ นี้เป็นจอบ จอบหลวงพ่อเงินนะเนี่ยมีราคาหมดนะครับพวกนี้นะครับ นี่เป็นสามห่วงนะครับนี่ขึ้นคอได้เลย นะครับเป็นพิมพ์แข้งติด นะพิมพ์แข้งติด นะครับ ใครอยากได้นะครับทักทายแอดไลน์ผมเข้ามานะครับพระทุกองค์เนี่ยผมเคยไลฟ์ไปหมดแล้ว ต้องบอกบอกต้องบอกก่อนอย่างนี้นะ นะครับอันนี้เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ อ่านี่พร้อม ตลับนะครับพร้อมตลับ หนึ่งใบ นะครับนี่หนางานเก่า นี่ครับ นี่ท้าวเวสนะครับ เผื่อมีท่านใดชื่นชอบก็ทักทายไลน์เข้ามานะครับโอเคนะครับ อ่านี่ เนี่ยองค์นี้ก็คนต่อเยอะมากนะครับ เป็นยอดธงทองคำเนื้อทองคำนะครับข้างในนะครับ ผมยิงเปอร์เซ็นต์มาเรียบร้อยหมด ข้างนอกก็เป็นทอง เลี่ยมทองอีกทีหนึ่งนะครับด้านนอก อ่าเลี่ยมทองอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ ยอดธงทองคำนะครับอยุธยา นะครับ อ่านี่ก็ต่อค่อนข้างเยอะนะครับองค์นี้นะค่อนข้างเยอะนะ อ่ามานี่หลวงพ่อเงิน องค์นี้ก็ คนต่อมาเยอะนะครับเป็นพิมพ์ พิมพ์ A นะครับพิมพ์ A นะครับ น่ะสวยมาก พร้อมตลับ พร้อมตลับหนึ่งใบนะครับ ตลับ ครับใครชอบนะครับทักทายแอดไลน์ผมเข้ามา นี่ครับตาพระอินทร์ยังสวย นะครับเนื้อ ตกทรายแล้ว นะครับนี่ นะครับ อ่ะมาต่อเลย เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน นี่พร้อมกระเช้า ครับพร้อมกระเช้าทองนะครับ นะ ใครอยากได้นะครับทักทายแอดไลน์เข้ามา นี่ครับใครอยากชมนะผมมีรูปให้เพิ่มเติมให้ นะครับ แคปรูปมานะครับ สวยๆนะ โอเคนะครับ อ่ามาดูหลวงพ่อสุน หลวงพ่อสุน นี่ พร้อมตลับ หนึ่งใบเหมือนกัน พร้อมตลับทองหนึ่งใบ นี่สวยๆนะครับหลวงพ่อสุนนี้องค์นี้มีใบสมาคม ครับมีใบสมาคมนะใครอยากได้นะครับทักทายเข้ามา นี่ ครับขอภาพเพิ่มเติมได้ นะครับขอภาพเพิ่มเติมได้ มาดูบางขุนพรหม พร้อมเลี่ยมทองนะครับ พร้อมเลี่ยมทองเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า <coughs> อ่ะมาดูนี่วัดเกศชโยนะครับพร้อมเลี่ยมทอง นะครับสวยๆนะครับนะอันนี้เป็นพิมพ์หูปะบ่า นะครับหูปะบ่านะครับสภาพองค์นี้ก็มีต่อค่อนข้างเยอะ นะครับองค์นี้ค่อนข้างเยอะ นะครับก็ นะครับอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าบางที ราคาผมไปไม่ได้นะครับผมไม่ได้ขายนะครับก็ต้องเก็บไว้นะครับ อ่ามาดูนี่ นะครับ นี่สายสะพานสูงนะครับหลวงปู่กิน นี่สายสะพานสูงพร้อมเลี่ยมทอง หลวงปู่กินนะครับ อ่า นี่นะครับใครอยากได้ครับทักทายแอดไลน์เข้ามานะครับ อ่ามาชม อันนี้นะครับ ครับ เป็นพระหักครึ่งนะครับองค์นี้หักครึ่งนะต้องบอกก่อนนะเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆัง นะครับสวยนะครับเดิมๆนะครับนี่สภาพหัก หักนะครับ พร้อมตลับทองหนึ่งใบ อันนี้ตลับก็ไม่ไม่ไม่กี่กรัมนะครับตลับประมาณสิบกรัม นะครับต้องบอกก่อนนะครับสิบกรัมตลับไม่หนา นะไม่หนาสิบกรัม นะ นี่ ผ่าดูง่ายครับ มีต่อผมอยู่เหมือนกันนะครับ มีต่ออยู่เหมือนกันนะครับราคาไม่โดน นะครับราคาไม่โดนนะ มาดูนี่ครับ หลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมทอง ครับนะ พิมพ์บีนะครับ หน้าหนุ่มนะครับ ผิวเดิมนะครับกระไหลเดิม นะครับ อ่า <coughs> อ่านี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับพร้อมตลับหนึ่งใบ พร้อมตลับหนึ่งใบครับใครดูดูให้ชอบนะครับอย่างที่ผมบอกครับดูให้ชอบ นี่ครับ เป็นเหรียญปู่ทิมนะครับนะครับ เหรียญนะครับแปดรอบนะครับ ปีหนึ่งแปด ครับปีหนึ่งแปด โอเคนะครับ อ่ะมาต่อเลยนะครับอันนี้ก็เป็น หลวงปู่ทิมนะครับปีหนึ่งห้า นะครับพร้อมตลับหนึ่งใบเหมือนกันโอ้วันนี้ก็ต่อค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ ต่อค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ได้ทุนนะผมไม่ได้ขาย นะนะครับปีหนึ่งห้า นะครับดูง่ายๆ นะครับ อ่ะ เป็นตลับทองหนึ่งใบ นะครับดูพระสวยมาก นะครับสวยๆนะครับ ฮะ บางทีราคาไม่ถึงเนี่ยผมไม่ได้ขายจริงๆอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ก็ต่อมาเยอะนะครับต่อนะครับมีต่อมาหลักหมื่นก็มี นะครับหลักหมื่นก็มีนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์บี นะครับเนื้อเขียวอมเหลืองพร้อมเลี่ยมทอง นะครับพร้อมเลี่ยมทอง อ่านี่ครับ พร้อมเลี่ยมทองนะครับดูง่ายนะครับโอเค อ่ะมาดูนี่ครับ อันนี้เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับพร้อมตลับเพชร นี่ครับตลับเพชรนะครับประกันเพชรแท้ให้ นี่ครับ ครับใครอยากชมพระก็ทักทายมานะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ชม นะครับ พร้อมตลับเพชรหนึ่งใบนะครับ นี่ เพชรสวยๆนะครับ โอเค มาต่อนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ พ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เดี๋ยวก่อนผมดู ปี อะไรเนี่ย ครบรอบเก้าสิบปี นะครับเก้าสิบปีนะ อายุเก้าสิบปีนะครับนะครับ สวยเดิมนะครับนะตามสภาพเลยครับนะผมมีเดี๋ยวถ่ายรูปให้ชมแล้วกันนะใครชอบนะครับทักทายเข้ามานะครับทักทายเข้ามานะครับอ่ะองค์นี้ก็อยู่มานานเหมือนกันนะครับวัดเกชโยนะครับวัดเกชโยนะครับเกชโยนะครับอ่ะเลี่ยมเดิมเลยนะครับเกชโยเจ็ดชั้นพิมพ์นิยมนี่ก็มีต่อเข้ามาเยอะมากนะครับนี่ <coughs> โอเคนะครับอ่ามาดูพระคงลำพูนนี่เนี่ยพระคงนะครับพระคงพระรอดเนี่ยพระคงลำพูนนะครับใครเอาให้ชอบให้ใช่นะครับแล้วก็ทักมาแล้วกันนะครับโอเคนะครับอ่ะไปนี่หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหลวงปู่ไข่พร้อมเลี่ยมทองนะครับพร้อมเลี่ยมทองหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนอ่ะเลี่ยมทองนะครับอ่ามาชิ้นนี้ต่อเยอะมากนะครับชิ้นนี้นะครับนะบางทีต่อทุนผมไม่ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับทองเฉพาะทองนี่เกือบสองหมื่นแล้วครับนะเนี่ยเกือบสองหมื่นแล้วนะครับฮะอ่านะครับหลวงปู่บุญนะครับอันนี้หลวงปู่บุญนะอ่าเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับใครเอาให้ชอบให้ใช่นะครับเลี่ยมทองหนาเลยนะครับเลี่ยมทองหนาผิวเดิมเดิมๆนะครับอ่าเดิมๆนะครับขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับใครอยากได้นะครับอันนี้ผมมาทำคลิปรวมๆให้นะครับรวมๆนะครับพาที่ที่ต่อไม่โดนนะครับพาที่ต่อไม่โดนนะครับเพื่อมีท่านใดชื่นชอบหรือใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็แอดไลน์ทักทายผมเข้ามานะครับวันนี้ผมสันมังคารไปก่อนครับสวัสดีครับ